โอเคไหม
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่องกระดึกกระดึกนั่นเองไม่ใช่ต้นไม้น้อยนั่นเองกระดิกกระดิกกระดิกกระดึกกระดิกกระดึก
อ่า วันนี้วันที่สิบเก้าเมษายนแล้วนะครับ น้องอย่าเอามาเก็บ ก็คือ วันนี้ผลสอบออกแล้ว ครั้งที่แล้วเราเราทำเราทำคลิป เอ่อ
ศึกป้องกันแชมป์
ศึกป้องกันแชมป์ ศึกป้องกันแชมป์นี่คือเราคิดว่าเราเป็นแชมป์เพราะว่าเราสอบได้
หรือศึกผลสอบนั่นเอง
อันดับที่เท่าไหร่
หนึ่งเทอมที่แล้วนะ
อ่าตอนได้อันดับอ่าตอนที่แล้วเราได้อันดับหนึ่งอยู่ เทอมนี้ เราก็เลยไปสอบแล้วก็เราทำคลิปป้องกันแชมป์ไว้ เรามาดูว่า
มีเลขให้ดู
เรามาดูว่า เราจะป้องกันแชมป์ได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวทีนี้ว่าช่วงนี้โควิดรอบสามแล้ว
ทับสอง
ประกาศ รอบสามแล้วครับ อันนี้รอบสามแล้วครับเพราะฉะนั้น เราต้อง อทางโรงเรียนเขาเลยประกาศผลทาง ทาง Facebook ประกาศผลออนไลน์แล้วตอนนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าผลเป็นยังไงทีนี้ว่า เวลาเข้าไปดูอ่ะ อ่าโอเคลองลองดูว่ามันผลจะเป็นยังไงนะครับลองเพราะว่ากำลังเป็นห่วงว่า อัดวิดีโอแนวแนวนอนแบบนี้เวลา Facebook ขึ้นมาจะเป็นยังไงไม่ไม่แน่ใจนะลองดูกันอันนี้คือเป็นการทดลองลองดูนะครับ อ่าโอเค อ่าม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 าอยู่มาอยู่
มันก็เป็นแบบนี้อยู่แล้วแหละ
โอเค โอเคเราก็หา นี่มาแล้วมาแล้ว
สีเขียว
นี่โรงเรียนเรามาแล้ว
อุ้ย ครูนักเรียนนักเรียนทั้งหลายเหล่านี้
โอเค
เพื่อนๆเราก็มี ผลสอบ
มายัง อันนี้คือประกาศผลสอบโอเค
คะแนนเต็มหนึ่งพันหนึ่งร้อยทั้งหมดทุกวิชา
เข้าตรงนี้
เราจะได้เท่าไหร่อันล่างอันล่าง
นี่ไงนี่ไง อันนี้เหรอ
ใช่ใช่
อันนี้คือเดี๋ยวนะ
คนแรกโอ้โห
นี่ไง โทรศัพท์พ่อเป็นอย่างนี้เดี๋ยวนะพ่อรู้วิธีแกะมันต้องเข้าไปเปิดหน้าต่างใหม่
ใช่กด
มันก็จะเพราะว่าเมื่อกี้มันมีอยู่หน้าเดียวเนาะเพราะว่ารายชื่อเราต้องมีสองหน้า
สิ เยี่ย ใช่เลยที่ มีหน้าที่สองเป็น
อ่า
ซื้อปีละหนก
นี่เดี๋ยว จะดูตั้งแต่แรกเลยไหมล่ะ
ดูตั้งแต่แรกเลย คนแรกโอ้ย
ไหน คนแรกคือผู้ใดล่ะดูก่อน
คติยะ
ซูไอ้นี่ไอ้นี่ซูมดูเลยนะว่า
คติ เลขที่หนึ่ง
แล้วเอาทั้งห้องมีเท่าไหร่
สี่สิบสาม
สิบสามคนอันนี้อันนี้อันดับ
ไม่เป็นไร
อันนี้คนที่หนึ่งไม่ใช่อันดับหนึ่งนะครับนี่คือคนที่หนึ่งเฉยๆคนแรกคนแรกคนที่หนึ่งคือคนแรกไม่ใช่คนที่สองด้วย
คนที่หนึ่ง คนที่สี่สิบนะ
อ่าเราอยู่คนที่
ที่สี่สิบ
ยี่ห้ายี่หก
นี่ไงสี่สิบ
อ่า เราอันดับที่สี่สิบอ่ะ
แต่ไม่ใช่
อ๋อเรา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 คนที่สี่สิบไม่ใช่อันดับที่สี่สิบเราคนที่สี่สิบ ชื่อเด็กชายธนกรต้นไม้กัวสิทธิ์ อ่า
มันชื่อมันชื่อมันชื่อนี่นะ
เอา เอามา แถวนี้ต้องนับจากล่างดูว่าดูได้อันดับที่เท่าไหร่นะ
ล่าง ล่างเราคือแถวที่สี่ของนาง
จากสี่ของหนึ่งสองสามสี่นะ ไล่ไปเรื่อยๆโอ้ นี่นี่แปดสิบกว่านี่คือเกรดสี่อยู่นะ โอ้เก้าสิบกว่าแต่ไม่รู้วิชาอะไรเอาไปดูดิ
เจ็ดสิบแปดอะไรเนี่ย
อ่า มีวิชาหนึ่งเจ็ดสิบแปดงานเข้าแล้วไม่ถึงสี่ พระเจ้าช่วยแชมป์ของคุณอาจจะหลุดลอยไปได้ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปต่อไปต่อไป แต่อันนี้ไม่รู้วิชาอะไรมั่งนะแต่แต่มีมีมี
เฮ้ยทำไมข้างหน้าเราเก้าหมดเลยอ่ะ
มีเจ็ดเจ็ดสิบแปดอันหนึ่งอ่ะ
เฮ้ยทำไมข้างหน้าตรงนั้นน่ะเป็นเก้าของเราเฮ้ยทำไมเก้า
เก้าเก้า ไหนไหนดูเอาดูคะแนนรวม
เก้า เก้าเอ็ดแล้วเก้าเก้าเจ็ดหนึ่ง
อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เงียบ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 พ่อกำลังใช้สมอง พ่อเครียดกว่าลูกอยู่ตอนนี้เขาดูนะ คะแนนรวมนะครับเนี่ย คะแนนรวมทั้งหมดมันหนึ่งพันหนึ่งร้อยคะแนนใช่ไหมใช่ไหมไหม เราได้เก้าร้อยเจ็ดสิบสี่นะ
เรือ เจ็ดสิบเอ็ด
โอ้เจ็ดสิบเอ็ดโอเค แต่แต่แต่ดูเพื่อนข้างๆเราอะ เก้าร้อยกว่าก็มีนะ แต่แต่นี่สงสัยนี่นี่แต่น้อยกว่าเราคอยดู
เก้าร้อย
อ่าเฉลี่ยที่
หนึ่ง แปดสิบแปด
แปดสิบแปดจุดสองเจ็ด บรรทัดถัดไปนี่ครับลุ้นสุดเลยคือมันเป็นอันดับไปอันดับ
ที่
คือใครเป็นแชมป์
อันดับที่ ขอขอเฮ้ยตกแน่นอนเลยอ่ะ
เฮ้ยจับจับจับไว้แน่นๆแล้วตื่นเต้นตื่นเต้น อุ้ย
เฮ้ย อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
บ้านมาทายทายกัน
เดี๋ยวนะ ทายกันว่าจะไหวไหมเนี่ยดูดูเมื่อกี้เฮ้ยแต่เมื่อกี้เมื่อเมื่อกี้มันมีเจ็ดสิบอันหนึ่งเลยพ่อไม่แน่ใจนะอย่างนี้นะ
ใช่การงานแต่ไม่แน่ใจมากเลย
เออ ทำไมการงานมันได้น้อยอ่ะ ไม่ค่อยเก่งอ่ะหรือมันมัน
ไม่มันไม่ค่อยเก่งอยู่แล้วแหละ
มันแล้วแปลกๆนะโอเคไม่เป็นไรดูได้ว่า มีมีเจ็ดสิบแปดอันหนึ่งนะครับนอกนั้นเก้าสิบกว่าแปดสิบกว่าหมดนะ
ไปไปไปเรื่อยเลย
มันมีวิชาหนึ่งที่ไม่ถึงสี่ผมไม่แน่ใจนะดูว่าจะเป็นโอเค
หนึ่งสองสาม
The winner is ดูอันดับที่เท่าไหร่ก็ดูนะอันนี้นะครับเราอยู่แถวที่สี่หนึ่งสองสามสี่เนี่ย
อี อี อีอี อี
ที่มีเก้าเจ็ดหนึ่งแล้วก็แปด
อี อีอี
แปดแปดจุดสองเจ็ด แถวสุดท้ายคือ
อี
เฮ้ย เลขหนึ่งอ่ะด
เลขหนึ่งเหริอหนึ่งหนึ่งเหรอ
อุ้ย อ่าโอเคดีใจ
ดีใจ
โล่งโล่งจากเครียดโล่งเลยนะครับ
ตอนเย็นไปกินเซเว่นเส้นจัง
สรุปแล้วคือ
เส้นกับ เค เอฟ ซี อยู่เนี่ย
กินอีกแล้วเหรอ
เออ
วันเกิดเพิ่งกินไปนะ
ใช่
วันไม่เกิดก็กิน วันดีใจก็กินวันไม่ดีใจก็กินเออ เค เอฟ ซี เพราะมันอยากไปคนมันเยอะ แต่ซื้อไปกินบ้านได้นะไม่เป็นไร
ไม่เอามันจะกินเซเว่นเส้นด้วย
เซเว่นเส้นอีกเซเว่นเส้นก็หอมอ่ะ พอมาถึงบ้านก็จะเป็นน้ำดู ไอติมอ่าโอเค
ไอติมสเลอปี้
อันดับหนึ่งครับ โอ้รักษาแชมป์ได้
ได้อีกแล้วเหรอ
โล่ง คนที่โล่งสุดคือพ่อแม่นะไม่ใช่ โอเค
จนใจหายเลย
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ
คลิปหน้าเจอกันกระดึกกระดึกกระดึกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ขอบคุณมากมากครับ โอเค
อะไรก็ไม่รู้ เขาส่งรูปอะไรมาให้ดูหน่อย
คนกดถูกใจหรือไง
โอเคคลิปหน้าเจอกัน